สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานสิงห์ปาร์คเชียงรายนะครับ งานที่ ตื่นตาตื่นใจกับนักท่องเที่ยวมากๆเลยนะครับ เพราะว่า มีบอลลูนหลากหลาย สีสันมากๆ หลาย หลายแนวมากหลายตัวมากน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยทุกคน ดูทุกคนดูครับ น่ารักดี วันนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลยครับ ตอนนี้บอลลูนเต็มท้องฟ้าเลยครับ นี่ฮะ เต็มท้องฟ้า นี่คือรอบๆนะครับ ส่วนก็ขึ้นข้างบนแล้วนะครับทุกคน มีเยอะมากๆครับ เนี่ยเต็มท้องฟ้าเลย แต่น้องหมูเด้งเนี่ยก็โคตรน่ารัก นะครับ มี หลายตัวด้วยนะครับ ไปดูใกล้ๆแล้วกัน ไปดูน้องหมูเด้งใกล้ๆนี่น้องหมูเด้งฮะ โอ้ย นี่ครับโอ้โห น่ารักมาก เป็นกระแสเลยนะน้องหมูเด้งนะฮะ นี่ เป็นภาพสดๆที่สิงห์ปาร์คเชียงรายนะฮะ ทุกคน ตัวนี้ก็น่ารักครับ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ทุกคน ดูด้านหลังของ น้องหมูเด้งอ่ะ เต็มเลยครับ โอ้โห เรามาดูใกล้ๆฮะ โอ้โห โอ้ โห โอ้โหเต็มท้องฟ้าจริงฮะทุกคน เนี่ย โอ้โห เนี่ย น้องๆบอลลูนน่ารักจริง ใครยังไม่เคยมาเนี่ยผมว่าพลาดเลยแหละไม่มาเนี่ยพลาดเลยแหละ คือโคตรสวยอ่ะ แต่ละลูกแต่ละ เป็นภาพสดๆเลยนะครับ ตอนนี้ เริ่มจะขึ้นสู่ ท้องฟ้ากันหมดแล้วนะครับ โอ้โห ตรงนู้นก็ มีหลายรูปลักษณ์หลายรูปหลายตัวนะครับทุกคน สวยๆทั้งนั้น เนี่ย อย่างสวยอ่ะ โอ้โห เต็มท้องฟ้าจริง นี่โซนนี้ทุกคน โอ้ยตรงนี้กันตัวนี้น่ารัก โอ้โห มีหลายตัว ให้ดูไปพร้อมๆกันแล้วกันนะทุกคนฮะ เพราะว่า คือมีเยอะไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือมันตื่นตาตื่นใจหมดแหละทุกคน นะฮะ หาชมได้ยากที่สุดแหละ เนี่ยโซนนู้นก็เต็มเลยเยอะเลยนะฮะ นี่เป็นท้องฟ้าครับ ที่บริเวณรูปปั้นสิงห์นะครับตอนนี้ เต็มไปด้วยบอลลูน ที่เราเห็นพร้อมๆกันสดๆเลยนะครับ หารวมได้แล้วครับทุกคน เยอะที่สุดครับ จริงๆเนี่ยตอนนี้ตอนแรกอยู่เต็มนี้หมดเลยนะฮะ ตอนนี้ขึ้น บนฟ้าท้องฟ้าหมดแล้ว ดูหมีตัวนั้นนะฮะ เมื่อกี้เราเห็นในตอนแรกๆเนี่ย เล็กมาก แล้วตัวใหญ่มากนะ ตอนนี้ขึ้นมาตัวเล็กเลย ขึ้นบนฟ้านะฮะ สุดยอดเลยครับ โอเค ก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับ ครั้งหนึ่งเรามาเที่ยวที่สิงห์ปาร์คเชียงรายเนี่ย กับงานบอลลูนที่ตื่นตาตื่นใจอลังการ งานอลังการมากๆแหละนะครับ มันสวยแบบ พูดยังไงครับ คือว่าสวยสวยๆอะนะฮะ สวยที่สุดแหละนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะที่สุด โอเค ก็ถ่ายประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บภาพแล้วกันนะครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับ ตอนที่สิงห์ปาร์คเชียงราย งานบอลลูนปี 2000 นี่ครับ นะครับ